Right?
ข้าวเหนียวมูนนะคะไม่มีข้าวเหนียวเขี้ยวงูอะไรทั้งนั้นนะพี่น้องข้าวเหนียวธรรมดาเรานี่แหละจ้ะนึ่งร้อนๆจ้ะ
Does Tunisia border Canada?
เนาะ
Oh, I don't know. I can't remember that.
No.
สูตรตาม YouTube นะคะพี่น้องค่ะ
Three.
Gulf of Guinea.
Guinea.
Guinea. Red, white, blue, red.
อันนี้เป็นพิเศษนะคะ เป็น what you call this ไหมคุณ
Does India border Russia?
Rack of lamb.
Rack of lamb ก็ คือ
Looks like it's ribs, isn't it?
ย่าซี่โครงแกะพี่น้องจากฟาร์มเราเองเนาะปกติเขาจะย่างแบบนี้นะพี่น้องนะ
Does India border Russia?
นี่ แต่ว่าไมเคิลเขาจะตัดเป็นชิ้นๆนี่
No.
ย่าง
Correct.
Right.
Now my
แล้วอันนี้ก็จะเป็นจาก lamb เหมือนกันหมายถึงว่าเนื้อแกะทำเป็นเบอร์เกอร์แต่ว่าไฮไลท์อยู่ที่ของหวานของเราจ้ะ
I haven't got time. That New Zealand.
Yeah.
I'll have a look at that one then.
Time starts now.
I haven't got far enough with that.
Roll the die. This is where Phoebe lives.
Four. Four.
How many stars are on the flag?
Oh.
ประเทศอะไร
New Zealand.
Oh.
นิวซีแลนด์เอามานี่กันมา
I don't know, I didn't see that. <laughs>
เฉลยไหมลี่
Four.
Four.
โอ้เนี่ยเพิ่นเล่นกันสอง คนเพิ่น
I could do with that twice.
ประเทศนั้นประเทศนี้นะจ๊ะ
No.
ไหนไทยแลนด์เล่นหรือยังเลยดิ
No. Yeah.
Seven.
And I got all them right. Seven.
สวัสดีค่ะก่อนมัม
Dragon car.
<laughs> โอ้ <laughs> ข้าวเหนียว กินข้าวเหนียวรอไปก่อน
My baby.
ข้าวเหนียวมัม sticky rice
Mm.
it's nice เนาะวันนี้ก็จะง่ายๆพี่น้องคะนี่สลัดไว้ให้คุณย่าเผื่อเขากินสลัด mint sauce เด้อมัม
Yeah,
mint sauce
that's right.
อย่าแล้วก็กินเป็นเบอร์เกอร์ก็ได้ข้าวเหนียว
Do you want another one?
Cool.
น้องมินีทำสวัสดีสวยๆที่แม่สอนดูสิโอ้เก่งนุ่นพ่อครัวตัวป่า <laughs> พ่อครัวหัวป่าไม่เพราะมันตัวป่า
Hey.
I've got fire.
Howdy, folks.
เราจะมีที่เราทำเหรอค่ะ ซี่โครงแกะเนาะแล้วตัวนั้นเป็นเนื้อวัวของเมลีจ้ะเขาไม่กินแกะน้องเมลีอันนี้เป็นเนื้อวัวเนื้อสเต็ก ใส่สร้างกางเกงไหมคือตัวนี้พี่น้องค่ะชอบกับว่ายัวช็อตจะเป็นขายาวก็ไม่เป็นจะเป็นขา สั้นก็ไม่เป็น
It's the latest fashion in England.
เออ <laughs> New steak knife yeah Michael buy new ก็คือมันจะเป็นมีดปาดสเต็กโดยเฉพาะเนาะ
Yeah.
อร่อยไหมคะลูก
I don't
หิวแล้วเหรอคุณพ่อทำอยู่นู่น Mom you want burger?
Who's having?
ไมเคิลเอาจานมาให้ไหมพ่อไม้ทางฝั่งนู้นเลยแม่ลืมเอาจานแม่มาเดี๋ยวแม่ทำให้ย่าก่อน
Right, steak
ไปเอาจานหนูไปเอาสเต็กมานี่
Need another plate size for all these then.
I need another plate.
ไปเอามาสิลูก นึกว่ามันอันปาดมาเรียบร้อยแล้วไซก็ไม่ได้เอามีดปาดโอ้ยอย่าเลย <laughs> Mom your bread คือเป็นยังสันมัน
You want to put them on?
Hold it on it then.
Oh.
You want mint sauce, Mom?
<laughs>
You want mince?
Right, Tom.
อันนี้ไซนึกว่ามันปาดมาแล้ว โอ้ยซื้อแบบนี้
You think you need a second plate?
No.
ต้องเอามีดปาด ขนมปังออกมาให้ย่า
Just put some on top.
You want tomato sauce, Mom? You want tomato sauce?
No, thank you. No.
How about that one? Mummy's eating all that.
ของพ่อ ไปเอาจานมาให้แม่อีกอันนึง แล้วก็เอา
No.
tomato sauce นะคะ
I'm hungry.
พี่น้องเบิ่ง
Wait, what?
น่ากิน ถ้าจะปิ้งอันนี้ ปลาหวานใช่
I'm
วันนี้เราฉลอง
Maximum.
Jubilee
Jubilee.
Platinum
Platinum.
70 ปีครองราชย์ของไอราชินีเขาจะประกาศให้เป็นวันหยุดเนาะค่ะ ต่อกัน4 วันเลยพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
Maximum.
แต่ว่าปกติแล้วแกครองราชย์ครบเดือนกุมภาพันธ์นะพี่น้องกุมภาพันธ์
Is that mine?
และนี่
Yeah.
เดือนนี้เขาให้หยุดตอนนี่แหละ ตอนเดือนนี้มันจะโอเคมาก เพราะว่ามันอากาศดีนะคะเดือนมิถุนา
Mom, can you cut my steak,
Say please สิละลูก
please?
หนูก็ต้องเอานี่ลูก
Let's get stuck in.
นี่ไหมนี่หนูต้องเอาจิ้มแล้วก็จิ้มไหม
How about that bit?
เห็นไหม
It's too chunky.
ให้แม่กินตัวนี้ก็ได้ มันหนูเยอะอยู่แล้วตัวนี้นะ
It's too much fat. Is that too much fat? Oh, I like that. Can I eat that now, please? Gone. Ready. <laughs> Are you hungry, Mum?
เนาะ น้องเพร์ลล่ะ
Huh? Yeah.
หิวไหมคะ
Very hungry, very
ขอบคุณค่ะเวลาแม่ทำให้
hungry. Where's that piece I had? You hid it from me.
เดี๋ยวแม่ไปย่างปลาก่อนวันนี้ทรายจะกินง่ายๆหมายถึงว่าจะไม่มีส้มตำอะไรของทราย
Dad, I thought you said you had diarrhea here.
Perfect.
อร่อยไหมไมเคิล
Well cooked. Dad,
Is it nice lamb?
Nice, I tried some.
เป็นวันอันหยุดเนาะพี่น้องวันหยุดของอังกฤษก็เลยชวนคุณย่ามากินพิเศษ อันนี้เดี๋ยวให้คุณย่า
Dad.
คุณย่าเขาไม่ค่อยกินไอ้ที่เป็นกระดูกได้หรอกแต่จะเอาเนื้อให้เขานี่
Dad, thank you for the steak.
Mum lamb
Lamb chop, please.
It's well cooked.
Oh, you want lamb chop? Good.
I haven't had lamb chop for a long time, thank you.
Yeah,
20 million years.
more, Mom. You want more, Mom?
She ain't had lamb chop since that lamb strayed into a garden.
You want more?
Well, that's enough, thank you.
Vegetable.
Yeah, you need to eat vegetable. Doctor say
Get food.
you need to eat vegetable.
Yeah, that's enough, thank you.
<laughs>
Dad, how about that little girl with the tortoise?
This means what if you want.
The little girl with the tortoise.
ของใส่ก็จะเป็นข้าวเหนียวกับปลาย่างเห็นไหมแล้วไม่ชอบเขาต้องใช้มือกินพี่น้องเห็นไหมเขาก็ต้องใช้ มือเหมือนบ้านเรา
Dad's going to tell you a story about a girl and a tortoise.
You tell it.
So there was once a girl that loved a tortoise and said,
I might as well.
what do we do when our tortoise died? And the dad said,
We'll bury it in the garden.
and have a party with all your friends. And then she said, can we kill it now? <laughs> Dad, look at my plate.
เก่งลูก ไม่มีใคร ไม่ค่อยได้เห็นคุณย่าใช้มือกินนะพี่น้องเห็นไหมครั้งแรก
Like eating a bone.
เขาชอบ lamb chop lamb เนี่ยกระดูกตัวนี้ของ lamb นะไม่ขึ้นเนาะ lamb จากฟาร์ม แซ่บ
I taste pepper on it.
<laughs>
น้ำดื่มน้ำส้มค่ะ
น้ำส้มกับอะไรลูก
น้ำส้มกับโยเกิร์ต
ไปเอาไปน้ำให้ย่า just water.
Yeah, it'll be all right.
Where shall I put my
Oh, you could have made a brought a glass. Thank you.
คุณมีคนน้อยพอให้ดูพี่น้อง กินเสร็จก็ไปนอนเล่นย่ากัน พอได้หัวเราะ
Do you mean MOT?
Yeah, what do you do with it?
It's in me
Hallelujah.
coat.
You have mango thing.
Thank you.
Avocado from Mexico.
Nice American.
What's that, milk?
Banana from Italy.
Coconut milk.
Thank you.
เอาช้อนให้ย่าแล้วลูกนะ
Strawberry.
ไม่ได้กินสตรอเบอรี่จะนางไม่กิน mango
Mmm, that's delicious.
น้องไม่ได้นั่งดีๆค่ะ
สวัสดีค่ะ Sometimes in England they have strawberries with sugar.
จ้ะ
Yeah.
What?
Yeah, sometimes.
What you think, Mom?
I like strawberries with sugar.
It's nice.
Nice.
It's alright.
You like it?
Yeah.
It's alright.
I've had it before, haven't I?
Yes, yeah.
I didn't know that.
น้องเมรีกินสตรอเบอรี่
With sugar.
อร่อยไหมคะสตรอเบอรี่กับ sugar
Yeah. I'm having my favourite noodles tonight.
What do you think of it, Millie?
ใส่เอาเยอะเลยพี่น้องจะอยากกินรอมานานแล้วแต่มันเป็นมะม่วงที่นี่มะม่วงห้างที่
How?
นี่
How does it not stick to the
เทน้ำตาลใส่ในนี้แล้วก็จ้ำเข้าใจไหมคะ เอานี้ออก
Okay. Thank you. ขอบคุณค่ะ
มีน้ำราดด้วยวันนี้พี่น้องกะทิเหลือ <laughs> ถ้ากะทิไม่เหลือใครก็ไม่ทำ
แซ่บ Avocado.
That was one of the nicest ones we've had, is that?
หืม
It's one of the nicest ones we've had, is that, actually.
อืม
I've eaten it all.
ย่าเอารวมกัน
What's this weird strawberry? That's very weird, isn't it, Mum? Yeah.
อร่อยไหมคะ
Like that. Grandma, do you want a strawberry or not?
Mm.
Do you want strawberry?
Oh, I just put one on one of them.
ยายบ้าง
There, that's it.
Wee.
Thank you.
It's like a little sponge.
<laughs>
Put that over the top.
มันออกเปรี้ยวหวานไง เห็นไหม ย่ากินสตรอเบอรี่กับข้าวเหนียว อร่อยนะ เพราะสตรอเบอรี่มันออกเปรี้ยวนิดนึง I like it, Mama.
It's nice, isn't it?
Yeah.
I like it like that.
This.
Yeah.
Dun, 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 dun.
That.
I like it like that. Rah!
They're the big strawberries, aren't they?
Big strawberry.
I like it like that. My money don't jiggle jiggle, it falls. Meh. Me gun. A three-headed gun. I like it like that. In the bum.
Be nice, that.
Yeah, nice, Mom. Thank you.
Mm.
Nice. ย่าเขาชอบอยู่แล้วถ้าเป็นข้าวเหนียวมะม่วง แล้วก็สตรอเบอรี่มาแอนข้าวเหนียวก็อร่อย
I can't eat all of it.
Just rice.
Rice and coconut milk and sugar.
And mango.
Nice, isn't it?
And mango, Mum.
Nice. Yeah.
Don't forget about mangoes.
นั่นแหละพี่น้องวันนี้ ฉลองวันหยุดกันก็อยู่บ้านแบบนี้เลยจ้ะ
I bet.
ทำอาหารกินกัน คุยกัน เล่นด้วยกันนะเมลีนะ
It was sunny
Yeah.
อย่าซุนนี่
again now, look.
อันนี้น้องเมลีชอบมากๆเลยนี่ เล่นนี่เมลีเรียกอะไร เรียกเฮลิคอปเตอร์
Helicopter!
เมลีเรียกเฮลิคอปเตอร์
Helicopter, helicopter.
หมุน ถ้าหมุนแรงๆ หมุนหลายๆรอบมันก็จะไป แล้วก็กดมันก็จะไปสูง
Bye, Nan!
ไปบ้านเขาเมื่อวันนั้นที่เล่นกัน เมลีรับไม่ได้นะ
Go!
โอ้เข้ามา โอ้เนี่ย
Remember when I slipped to the grass like,
เนี่ยเลยเนี่ย อย่าให้เห็นกางเกงใน เมลี่ โอ๊ย กดอันนี้
Ow! Ow!
One, two, three. Oh, wow, well done, Mary. Phew, come on, quick. Hey.
I got it!
Well done. Well done. เก่ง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  Come on, quick. Oh, เก่ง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 
Oh, look, she's made it into a heart shape.
Wow!
Look at that.
ไอ strawberry and sticky rice อร่อย คุณย่าเขาลองกินพี่น้อง ก็คือสตรอเบอรี่กับข้าวเหนียวมูน อร่อยอีกไปอีกอย่างเลยพี่น้องลองดูเด้อ
No, I prefer the mango.
อ๋อ you prefer mango, mango.
Mm.
อันนี้จานสองเบอร์เริ่มเทิมนะคะ พี่น้องคะสำหรับไมเคิล
Must give it right nice of that.
เพราะว่าเพิ่นถามกินอีก หลังจากย่ากลับบ้านตอนนั้นเพิ่นอิ่มไออาหารพวกปิ้งย่างเนาะกินได้จานเดียว อันนี้
There's a lot of sugar in this, isn't there?
Yeah อันนี้จานที่สองจานใหญ่นะไม่ใช่จานเล็กๆพี่น้องเพิ่นว่ามันอร่อยเพิ่นเลยขอกินอีก โอเคไมเคิล you like it?
Mm. Mm. Delicious. Yeah.
Nice.
Never had this in Thailand.
You never had?
No.
Okay.
Mm.
Thank you.
Thank you too. Mm.